มีทั้งหมดแปดอาคารแต่ละอาคารก็สูง ห้าชั้น สูงห้าชั้น
อันนี้เป็นของเก่าเนี่ยเขามาบูรณะใหม่ครับ
ก็ของเก่านี่ของเก่าแล้วก็บูรณะเสริมบ้าง บูรณะ มีทั้งหมดแปดอาคาร ตามบันทึกของพระถังซัมจั๋ง พระถังซัมจั๋ง สูงห้าชั้นอ่ะอันนี้เหลือแค่ชั้นเดียว ก็แต่ละอาคารก็จะมี มีบ่อน้ำมี ให้ คนได้ พักของพระสงฆ์ทั้งหลายนะครับพระสงฆ์ก็จะมาพักมา อยู่ตามที่ อาคารต่างๆ อาคาร นี่ก็เป็นห้องสมุดนะครับ สูงเก้าชั้น นี่เหลืออยู่ชั้นเดียว ตรงนั้นก็ห้องสมุดมีห้องสมุดอยู่สามห้องครับสามสามอาคาร นี่ก็เป็นของเก่าเขาก็จะเขาขัดให้ใหม่ๆ เขาจะได้ของใหม่ เออ ตามจริงมันเป็นของเก่านะครับแต่เขามาขัด อ่า ขัดให้มันใหม่ เขาว่าอยากได้ของใหม่ ก็เป็นลวดลาย ศิลปะ นั่นเห็นดูตู้ที่ของเก่านะครับนั่นเห็นไหมเนี่ยตรงนั้น ที่ปูนมันยังกระเทาะออกไม่หมด
जाने देता था, एक बच्चा था वो गिर के डेड कर गया।
हाँ हाँ, अभी वो बच्चा कूदता है।
पकड़ते पकड़ते जब से हम कॉलेज आए तब से हमको लग रहा है कि और ज़्यादा हमको पढ़ाई डालो।
อันนี้ก็เป็นสถูป ที่เก็บ อัฐิของพระอรหันต์ทั้งหลาย ถ้าลองคิดดูว่าในสมัยก่อนที่ มีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันจะขนาดไหนครับ แล้วพื้นที่มีต้อง สี่พัน ไร่ครับ สี่พัน ไร่ ก็ยิ่งใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็น ที่เก็บอัฐิของพระอรหันต์ทั้งหลาย
एकरा से कभी तो तोड़ और खट के रहा
ความยิ่งใหญ่อะไรนาลันทา ที่เป็นสถูปที่เก็บอัฐิของ สารีบุตร
भट्टी क्या होता है?